เกือบตุยเพราะ lobster ร้อยปี เริ่มด้วยการขึ้นรถไฟจากบอสตันไปเมือง gloucester เป็นเมืองศูนย์กลางของ Fishing Industry
ไอ้เหี้ยฟ้าใสมาสามวันแม่งตกวันนี้
เลยมาหลบฝนกิน brunch ที่ร้าน Charlie Place อาหารทะเลที่นี่คือโคตรสด สมแล้วที่เป็นเมืองแห่งการประมง หลังจากนั้นก็เดินไปนั่งชิลกันที่ชายหาด
ฟังบอกว่ามาตั้งใจดูสาวๆอาบแดด
แต่พอดีไม่มีแดดนะครับ เลยนอนอ่านหนังสือชิลๆแทน
จะไป bus stop oh no เขาบอกอยู่รอตรงนี้
เลย
มึงไม่พลาดหรอก รถแม่งใหญ่จะตาย
กลัวไม่พลาดหรอกจอด
แต่ลุงไม่เห็นกูไง ลุงขับไปเลยไอ้สัตว์
สถานการณ์เลยเริ่มตึงเครียดเพราะบัสรอบหน้าต้องรออีกนานมาก และร้าน lobster ใกล้ปิดแล้ว
หนึ่งชั่วโมงเก้านาที
แต่ณวินาทีนั้นคือ เดินก็เดินวะ ด้วยความอยากรู้ว่าร้าน lobster ร้อยปีจะอร่อยขนาดไหน
It was at this moment that he knew. He fucked up.
เจองู
จริงๆกูเห็นแล้วนะแต่ว่ามันใช้เวลาประมาณศูนย์จุดห้าวิในการ identify ว่ามันคืออะไรอ่ะ
แล้วคือใกล้มากแบบเกือบเหยียบจริงๆ
ไม่โดนงูฉกก็โดนรถชนนะเมื่อกี้
แล้ว finally เราก็มาถึงร้าน lobster ที่เปิดมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหนึ่งแปด นี่นะครับ lobster คือตัวใหญ่บึ้มๆ กินแล้วคือโคตรฟิน ยิ่งพอจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดที่ตำมาเมื่อวานคือสวรรค์ อร่อยมาก และกินอยู่สักพักนะครับ ก็ได้ยินเสียง
พี่คนไทยหรือเปล่าคะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อแพรค่ะ ชื่อเมย์ค่ะ
เลยถือวิสาสะให้น้องๆช่วยชิมน้ำจิ้มนะครับ
ทำครั้งแรกดู YouTube เป็นไง
ผ่าน
ด้วยความบังเอิญคือน้องๆทำแม็กที่บอสตันเหมือนกัน เลยให้รีวิวประสบการณ์นะครับ
No more McDonald ลาออกค่ะ
หลังจากนั้นก็ไปกินไอติมแล้วก็นั่งอ่านหนังสือต่อชิลๆที่ริมชายหาด ปิดท้ายด้วยการเกือบตกรถไฟกลับบ้าน เรียกได้ว่าเป็นทริปที่adventure สุดๆ